วีระคาร์เซอร์วิส ต๊าฟฝังเกลียวทองเหลืองน็อตรอก timing นะ รถตู้คอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้ฝาหน้าเครื่องรั่วซึม เกลียวเก่าเขาเนี่ยอันนี้เกลียวใหม่นะของเราทำไปแล้วนะเกลียวทองเหลืองนะครับ ใช้ทนใช้นานนะครับใช้จนเครื่องพังเกลียวยังอยู่นะครับ ของเดิมเขาใส่มาเนี่ย เห็นไหมอันนี้ของเดิมที่เขาใส่มานะ อันนี้เป็นน็อตรอก timing นะครับของเดิมเขา เกลียวเขาพังนะเกลียวเขาหวาน เขาไปขยาย นะครับเป็นเกลียวหยาบมานะครับ ตรงเนี้ยนะเขาไปขยายเป็นใส่เป็นเกลียวหยาบมาเป็น 1.75 มาเห็นไหมฮะ เนี่ยแล้วก็ไปพอกนะพอกร้อนพอกเชื่อมแล้วก็กรีด เป็นเกลียว 1.75 มานะครับเป็นเกลียวหยาบ ใช้ไม่ได้นะเพราะว่าเนื้ออันนี้ยังเป็นเนื้ออลูมิเนียมยังนิ่มยังอันตรายอยู่แล้วอันนี้ก็ เชื่อมพอกเชื่อมร้อนมานะครับไม่ทนนะเดี๋ยวคอจะขาดเอานั้นเนี่ยเดี๋ยวคอน็อตจะขาดเอา เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวใหม่ให้อันนี้ของเดิม นะฮะน็อตรอก timing ของเดิมนะเกลียว 10 มิล 1.25 นะครับระยะเกลียวนะระยะเกลียว 1.25 นะครับ ระยะเกลียว 1.25 ของเดิมนะจะใส่ของเดิมให้นะครับพร้อมฝังเกลียวทองเหลืองนะครับฝังเกลียวทองเหลือง แข็งๆทนๆเลยนะครับ ใช้ทนใช้นานนะครับยิ่งกว่าถ่านตากบ ใช้จนเครื่องพังเกลียวยังอยู่นะครับ ใช้จนเครื่องพังเกลียวยังอยู่ วีระคาร์เซอร์วิสครับ ฝังเกลียวทองเหลืองน็อตรอก timing นะครับ คันนี้ทำฝาหน้าเครื่องรั่วซึมนะครับ ก็ซ่อมเกลียวให้ด้วยเลยนะพร้อมกันนะครับ ซ่อมเกลียวพร้อมกันเลยนะ ฝาหน้าเครื่องรั่วซึมนะครับ มาจากอุบลราชธานีนะครับ มารอตั้งแต่เช้าเลยนะเช้าเกือบจะเช้ามืดอะนะครับ อุบลนะครับเดินทางมาทำฝาหน้าเครื่องรั่วซึมโดยเฉพาะนะครับ พร้อมด้วยลูกปืนล้อหลังเบ้าลูกปืนนะครับเพลาล้อหลังชักเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ประมาณ 2-3 มิลนะครับ ก็เดี๋ยวจัดการแก้ไขให้นะซ่อมได้นะครับ โทรศัพท์ 0809314252 ครับ ปั๊มน้ำรั่วซึมจะเปลี่ยนปั๊มน้ำวีโก้คอใหญ่ไปเลยนะปั๊มน้ำรั่วซึมแล้วนะครับ เราใส่วีโก้คอใหญ่ไปเลยนะ ของแท้นะแท้ วีโก้คอใหญ่อันนี้มันเป็น คอเล็กหรือคอใหญ่เนี่ยอันนี้เห็นบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนมา ลูกค้าก็บอกเพิ่งเปลี่ยนมาประมาณปีหนึ่งไม่เป็นไรไม่ว่ากัน ของนะครับเสีย สึกหรอตามอายุงานนะครับตามการใช้งาน